ยังอยู่ที่หน้าขายหน้าร้านครับพอดีเห็นมีปุ่มสรุปรายเดือนอยู่ยังไม่ได้เข้าไปดู เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับว่ามันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็นตัวยอดขายสรุปยอดขายให้เรานะครับว่า วันนี้ วันที่ 15นะครับก็จะเป็นสีเขียววันปัจจุบันนะครับขายไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ย้อนหลังให้เราตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับ ก็มียอดขายสะสมมากี่บาทนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินเป็นสีเขียวจำนวนสินค้าหรือจำนวนออเดอร์ จำนวนออเดอร์ก็คือจำนวนแต่ละว่าขายไปกี่ใบนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ออเดอร์สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็โชว์ว่า10อันดับวันนี้ 10อันดับวันนี้ขายอะไรบ้างที่ดีที่สุดนะครับ 10อันดับประจำเดือนมีสินค้าอะไรบ้างที่ขายดีนะครับ ก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับเป็นรายเดือน ก็ค้นหาตามประเภทสินค้าได้นะครับต้องการดูเฉพาะเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม ไม่มีขายวันนี้เลยนะครับก็น่าจะเป็นตัวอาหาร เอาเมษาแล้วตะกี้ต้องเป็นพฤษภา อาหารนะครับ ดูเป็นสินค้าเป็นเครื่องดื่ม ดูตามกลุ่มสินค้าก็ได้นะครับ ก็สรุปให้เห็นคร่าวๆประมาณนี้